สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินรายการที่คุณเพลิดเพลินมากับสายอีสานนะอยู่ในช่วงอีสานพาชิมมื้อนี้คือบ่มีหยังสิว่าหลายกับช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลนี่นี่เนาะอิหยังก็ล่ะเทศกาลเกณฑ์ทหารกระเทยน้อยหัวโปกหัวปิ่นกับเกณฑ์ทหารกันตามระเบียบเนาะค่ะเนาะโอเคสำหรับวันนี้ที่เป็นข่าวดังแบบเกินเหตุกับมาริโอมาเลยนะเปิดไปทางใดก็มีแต่มาริโอมาริโอไปเกณฑ์ทหาร ดาราไปเกณฑ์ทหาร อืมกระเทยกันหลายสวยกันหลายผีก็เยอะให้กำลังใจสุกคนนะคะ
การเกณฑ์ทหารไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่ถ้าไม่ติดก็ดี
สำหรับวันนี้ภูมิใจนำเสนอเมนู ต้มมาม่า เป็นเมนูสิ้นคิดเนื่องจากว่าบ่รู้สึกกินอีหยังมันบ่บางมื้อก็เป็นเด้ เป็นบ่ จักสิกินอีหยังสินะก็เลยว่าเออบ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี้สำหรับหลายๆคนที่เพิ่งมาติดตามอาจจะบ่เคยเบิ่งนะฮะสำหรับเมนูเนี่ยสิอ่ะอ่ะเป็นเมนูแบบว่าปรุงให้เบิ่งเด้ สิเฮากันหาสแต็กอย่างนี้เนาะมาม่าผัดมาม่าหอยละผัดชาสองห่อแล้วก็นี่หอยกระป๋องห่อหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็เอามาม่าเนี่ยไปลวกน้ำร้อนแล้วเทน้ำทิ้มแล้วสิมาปรุงมาปรุงให้เบิ่งแบบ เอช ดี จ้ามบัดนี้ เส้นสุกแล้วมันบาเส้นสุกแล้วเด้เส้นสุกแล้วทำตามเด้อนี่
ขั้นตอนเป็นกรรมวิธีที่ยากมากขั้นตอนลึกลับซับซ้อนมากนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงโรยลงไปเลยเอาโรยลงไป จากนาทีละหนึ่งนาทีครึ่งได้อยู่ กะหรี่ปลาอย่ามาสลอ นั่นแหละจะเทก่อนเทก่อนเดี๋ยวมันเสียเวลาเนาะ จ้ามบัดนี้ใส่อันแกะเครื่องปรุงใส่แล้วมันบอ สิ่งต่อไปเลยบัดนี้หอย หอยอย่างยี่หอยอย่างก็ล่ะปุ่มปุยหอยลายปุ่มปุย หอยลายแบบแกะเปียกเรียบร้อยนะเอา งัดลงไปบัดนี้ เอาซ้อนงัดลง งัดลงให้เบิด เป็นเมนูง่ายๆเดี๋ยวขั้นต่อไปมีบ้านนั่นมีห้องครัวห้องหยังก็สิ่งโอเคขึ้นละสิแบบว่าอ่าบรรยากาศสวยงามเนาะสิมีมุมหลากหลายเฮ็ดกับข้าวมุมหนึ่งกินมุมหนึ่ง นอนมุมหนึ่งสินะแต่ว่าอันนี้ก็มุมเดียวกินกับมุมนี้นอนกับมุมนี้เฮ็ดกับข้าวกับมุมนี้
เพราะว่ามีมุมเดียวไม่มีหลายมุม
ตอนนี้บ้านกะ เรื่อยๆพ่อพี่น้องค่ะอีคิดว่าเอออีกสักประมาณเดือนหนึ่งอาจสิแบบว่า
รีวิวให้ชมมันไม่อีหยังแด นะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการติดต่อช่างมากมายจากทะเล
หลายสิ่งหลายอย่างขอบคุณสุขุสุขคนนะที่คอยให้กำลังใจดุดดิว
ตลอดมาเลยเด้
เออตั้งแต่ตั้งแต่ เนาะบ่ท่านได้มีความคิดว่าอยากมีบ้านจะมีความคิดว่าอยากมีบ้านขอบคุณสุขุสุขคนอ่ะ ที่ให้คำปรึกษาดุดดิว เออขอบคุณสำหรับกำลังใจ เอาละวันนี้ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าแล่นกันเล่นหลายกะลีนี่แหละขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเนี่ยแหละคือคือขั้นตอนที่กะลีปลามาวุ่นวายเวลาแม่กินเนี่ยแหละลูกแต่คำว่ามีกะหรี่ปลามานี่ก็ อ่านี่อ่าเดี๋ยวรายงานตัวก่อนอ่ะบักหมานี่ขึ้นหอดบ่เพื่อนถามว่าอ๋อนี่คือใครนี่คือบักหมา
อันนี้คือกะหรี่ป่าสองคนนี้จะให้เป็นผัวเมียกัน
อ่ะจูบกันจูบกันออกซื้ออย่าเอาตีนยันเอิกน้อง <laughs> จูบกันเร็วๆ
ฉลาดฉลาดหาแม่เร็วๆฉลาด
ฉลาดไหมแม่
ฉลาด
ฉลาดมาฉลาดมาออกสื่อเร็วๆอ้าวแฟนข่าวฉลาดเห็นบ่นี่เบิ่งขี้โผมันอี ขี้โผมันอ้วนแฮง
ฉลาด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 อันนี้คือฉลาด
ไป สิกินแล้วบัดนี้ขั้นตอนสำคัญของข่อย
เน้นๆคำยังไงเพราะว่าหิว
อืม อืม ครับ แซ่บคือเก่า แซ่บนัวหัวหอม แซ่บแซ่บแซ่บเฮ็ดกินเด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งผู้ใดเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีกเนาะ อืม แซ่บ ไปเซเว่นนี่ได้ครบ ได้มาม่าได้หอย ก็มาเฮ็ดกินอยู่บ้านบัดนี้ อิ่มง่ายๆอืม แล้วเขาบอกว่าเป็นหยังดูเดี๋ยวคือกินแล้วบ่อ้วนตอนนี้เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วสิโผล่ออกอืม
ขี้โผออก
ขี้โผ
ขี้โผ ขี้โผ
เออ ขี้โผ
ขี้โผ
เออขี้โผไม่ใช่ขี้โผ ขี้โผหมายถึงว่าขี้มันออกมาจากตูดอันนี้ขี้โผในภาษาอีสานแปลว่าพุง
อืมพุง
เออ พุงหรือว่าขี้โพ
ขี้โพ
อืมไปบ้างอะไร เซเว่น ให้กินแล้วง่ายๆ น้ำ เน้นโคก เน้นไปเลยอ้วนก็สร้างมันอืม อ้วนก็ค่อยลด กระสร้างคอยกินอยู่บ้านคอย ผู้ใดซื้อมาเป็นตาขี้เดียกระสร้างการเอี้ยมเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นคนเรื่องสิแหละแต่ลูกกาลเทศะ อืม อันถ้าเป็นมวลเป็นหัวนอกกันเองกันเองเพราะพี่น้องคะว่าต้องมาแอบไม่ต้องมาแบบว่า ไม่เอี้ยมไม่เลอ มันสิล่ะแต่เขาก็แค่รู้ว่าควรเห็นในสถานที่ใดบ่ควรเห็นสถานที่ใดแต่ว่าอันนี้คือห้องเฮา เฮาเฮ็ดได้สิเอี่ยมสิเลอสิโตดสิขี่กับห้องเฮาแต่ถ้าสมมุติไปกินข้าวอยู่กับบุคคลสาธารณะหลายๆสิน่ะเฮาก็บ่เอี่ยมมันบ่ล่ะเฮาก็ต้องแบบเวลาเอี่ยมเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ เบ้อ บ่ ซอย ซอยซอยพ่อพี่น้องฟังซอย ผู้บ่าวสาวน้อยเพิ่นบ่เคยกินหอยลาย บัดพ่อเพิ่นจับผู้สาวเพิ่นนอนหงาย บืด หอยอันนี้มาลายคักลายแน่แท้อันนี้ก็ซอยแล้วเพิ่นก็พากิน อันนี้ก็ซอยสวัสดีค่ะ <laughs> แล้วแต่ฟิลเด้อบางมื้อก็เว้าตลกตลกบางมื้อก็อึดคำสิเว้า บางมื้อก็กินอย่างเดียวเด้อค่ะ เข้าใจดุดอยู่เด้อจะว่ากันเด้อเนาะเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะแก้เหงากินข้าวเป็นหมู่นำกันเนาะค่ะเนาะเป็นกรรมกรกระแดงขายแรงในชุดงามๆตามร้านตามห้างตามปั๊มมีเพื่อนเราทำทุกตำแหน่งงานแต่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